ในกวิทัปปนนีติท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า เราไม่ควรดูหมิ่นใน 6 ประเภทต่อไปนี้ คือ 1. กุกุโตอสีโสยาติ ปูไม่มีหัว ก็ยังพาตัวเดินไปไหนมาไหนได้ เราจึงไม่ควรไปดูหมิ่นปูนะครับ 2. สัปปาปโทวะคัจฉติ งูไม่มีเท้า ก็ยังสืบสาวเอาตัวไปไหนมาไหนได้ เราก็จึงไม่ควรดูหมิ่นงู 3. อัทนีกุกุตีปุตตา แม่ไก่ไม่มีนม ก็ยังเลี้ยงลูกดูแลลูกให้เติบใหญ่ได้ เราจึงไม่ควรไปดูหมิ่นแม่ไก่นะครับ 4. หีนปุตโตราชมัจโจ ลูกคนต่ำสัก ก็ยังก้าวขึ้นสู่ความเป็นมหาอมาตย์ของพระราชาได้ เราจึงอย่าดูถูกกัน 5. พาลปุตโตจะปันดิโต ลูกคนโง่ ก็ยังก้าวขึ้นสู่ความเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตได้ จึงไม่ควรดูถูกกันนะครับ และ 6. อทนัสสะทนังพหุ ลูกคนยากคนจน ก็ยังเป็นเศรษฐีได้ ดังนั้น ปุริสานังนะมัญญถะ เราจึงไม่ควรดูหมิ่นซึ่งกันและกัน จึงสรุปว่า ปูไม่มีหัวเดินไปไหนก็ไปได้ งูเล็กใหญ่ไม่มีเท้าสืบสาวถึง ส่วนแม่ไก่ไม่มีนมควรคำนึง ลูกได้พึ่งจนเติบใหญ่ให้ชีวา คนต่ำสักให้กำเนิดเกิดลูกนี้ อาจได้เป็นองคมนตรีวิถีกล้า ลูกคนโง่อาจโผล่เป็นเมธา ลูกคนอนาถาอาจเป็นเศรษฐีมีมากมาย ดังนั้นจึงไม่ควรดูหมิ่นปูงูและไก่ คนเลวไซร้ให้ชีวีลูกดีได้ ทุกชีวิตอยู่ที่กรรมบำเพ็ญไป สู่เส้นชัยวิถีธรรมกรรมบันดาลนะครับ